กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเสิร์ฟข่าวเสาร์อาทิตย์ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่สัญญากันไว้ตั้งแต่ต้นรายการเนาะเราจะไปติดตามบรรยากาศขอนแก่นมาราธอนครั้งที่
ครับ
สิบสี่ ค่ะไปติดตามบรรยากาศสดๆกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะคุณพรพันธ์เพชรแสนค่ะ
บรรยากาศขอนแก่นมาราธอนครั้งที่ สิบสี่ นะคะ บริเวณนี้คือหน้าหอกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งเป็นจุดสตาร์ทที่มีการปล่อยตัวนักวิ่งทั้ง สาม ประเภทจาก สี่ ประเภท ซึ่งนักวิ่งประเภทมาราธอนถูกปล่อยตัวตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ การปล่อยตัวนักวิ่งที่จุดหน้าหอกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น ปล่อยนักวิ่งทั้ง สาม ประเภทได้แก่ประเภทมาราธอน ฮาล์ฟมาราธอน และมินิมาราธอน โดยแต่ละประเภทมีนักวิ่งมากกว่า สองพัน คน โดยหนึ่งในนักวิ่งอายุ เจ็ดสิบ ปีที่มาทั้งเข้าร่วมกิจกรรมวิ่งมาราธอน ซึ่งมาตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาเพื่อมาเชียร์และมารอเข้าจุดสตาร์ทในประเภทการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพค่ะ
เราซ้อมนะคะก่อนจะมาวิ่งก็มีการซ้อมประจำวันอยู่แล้วค่ะค่ะโดยปกติเราเป็นนักปั่นจักรยานพอดีมีขบวนของนักปั่นมาดูแลนักวิ่งค่ะเป็นมาเชลให้ค่ะ ค่ะค่ะแล้วส่วนหนึ่งก็คือมาวิ่งด้วยค่ะตั้งแต่มีเข้ามาราธอนแล้วก็มินิมาราธอนนะคะค่ะก็มาเชียร์เพื่อนด้วยนะคะ
เอ่อยายก็ปกติก็ปั่นจักรยานนะคะ แล้วตอนนี้เห็นกีฬาชนิดนี้ก็น่าจะได้มาได้ ก็เลยลูกๆก็พามา <laughs> ก็เลยอยากมาด้วยค่ะ
การจัดการแข่งขันขอนแก่นมาราธอนครั้งนี้จัดขึ้นหลังกรุงเทพมาราธอนทำให้มีจำนวนนักวิ่งเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว ส่วนเรื่องของความปลอดภัยก็มีเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจมาคอยอำนวยความสะดวก รวมถึงมีระบบการส่งต่อพยาบาล ระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินตามเส้นทางทั้งหมด สิบเก้า จุด
ปีนี้ปีนี้เนื่องจากว่าเราจัดหลังกรุงเทพมาราธอนนักวิ่งเลยเพิ่มขึ้นมาเกือบเท่าตัวนะครับจากที่ใน สิบสาม ครั้งที่ผ่านมานะครับทั้งมินิฮาล์ฟและมาราธอน มาราธอนของเรา เกือบ สองพัน คนครับ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าคน ฮาล์ฟ สองพัน กว่าคน แล้วก็มินิมาราธอน เจ็ดพัน กว่าคนครับเราอยากเป็นสนามเขาเรียกว่าสนามเพื่อเป็นสนาม qualify ที่จะไปวิ่งในระดับโตเกียวมาราธอนหรือบอสตันมาราธอนอยากอยากยกระดับตรงเพราะว่าการแข่งขันของมาราธอนของเราเนี่ยเรารับรองโดยเอมสมาพันธ์กีฬานากีฬานานาชาตินะครับซึ่งซึ่งเส้นทางนี้เราถูกรับรองจากเอมเราอยากเราเลยอยากทำให้ของขอนแก่นมาราธอนของเราเนี่ย ที่ผ่านหนึ่งทศวรรษมาเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบสี่เนี่ยให้เป็นสนามเพื่อ เอาเวลาไปเทียบเพื่อจะไปสมัครเข้าแข่งขันโตเกียวมาราธอนที่ใกล้ๆเราหรือจะไปที่บอสตันมาราธอน ชิคาโกมาราธอนต่อไปในอนาคตครับ
ทางด้านของนายกิติชัยไตรรัตนสิริชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นในฐานะเจ้าภาพการจัดการแข่งขันครั้งนี้ก็บอกว่าจุดประสงค์การจัดงานครั้งนี้ค่ะต้องการให้เป็นเวทีของเยาวชนที่เป็นนักวิ่งและจะเป็นการสร้างนักวิ่งมาราธอนของประเทศถือว่าเป็นเวทีสำคัญที่นอกจากคนในจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ยังมีจังหวัดใกล้เคียงและยังมีชาวต่างชาติให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ
เป็นเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราจัดมาราธอนขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อให้วัตถุประสงค์แรกๆเราก็คือต้องการให้คนในจังหวัดขอนแก่นมาช่วยกันออกกำลังกายแล้วก็พยายามจะสร้างคนรุ่นใหม่นะนักเรียนทั้งหลายที่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยจะได้เป็นอนาคตของประเทศที่เราจะได้มีนักกีฬาวิ่งระยะไกลขึ้นมาอะไรเงี้ยนะฮะก็ปรากฏว่าก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นเป็นประจำทุกๆปี เราเป็นสนามแรกที่เราใช้ชิปติดให้กับนักวิ่งทุกคนนะในการวิ่งแล้วเราก็พัฒนาพวกชิปพวกโปรแกรมต่างๆขึ้นมาเองนะฮะจนกระทั่งได้รับมาตรฐานแล้วก็ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าสนามวิ่งอื่นๆก็มาขออนุญาตใช้เทคโนโลยีของพวกเราที่พัฒนาขึ้นมาด้วยครับ ก็เป็นการใช้ในการจับเวลาที่ได้มาตรฐานแล้วก็ได้รับการยอมรับนะฮะพอนักวิ่งเข้าเส้นชัยปั๊บเนี่ย เวลาก็จะประกาศอยู่ในประกาศนียบัตรนะฮะแล้วก็สามารถเอาใช้ประกาศนียบัตรนี้ไปใช้รับรองในการวิ่งอื่นๆได้อีกด้วยครับ
สำหรับขอนแก่นมาราธอนครั้งที่ สิบสี่ นะคะก็มีทั้งหมด สี่ ประเภทได้แก่ประเภทมาราธอนระยะทาง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร ฮาล์ฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ กิโลเมตร มินิมาราธอน สิบเอ็ดจุดห้าห้า กิโลเมตร และประเภทเดินวิ่งเพื่อสุขภาพระยะทาง สี่จุดห้า กิโลเมตร โดยผู้ที่เข้าเส้นชัยอันดับแรกชายและหญิงในประเภทมาราธอนก็จะได้รับถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ การจัดการแข่งขันขอนแก่นมาราธอนครั้งที่ สิบสี่ นะคะ ตัวเลขขณะนี้มีผู้เข้าร่วมแข่งขันกว่า สองหมื่นห้าพัน คนแล้วค่ะ ซึ่งนอกเหนือที่จะต้องการยกระดับให้กับเท่ากับโตเกียวมาราธอนนะคะ ก็สิ่งที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะ